สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลบสถานะการคบหากับแฟนบน Facebook นะครับ ตรงในหน้านี้ครับที่มันโชว์หน้าโปรไฟล์นะครับ ใครที่เลิกกับแฟนหรือเลิกกันนะครับ แล้วต้องการที่จะลบออกนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้ามาในหน้าแอป Facebook ของเรานะครับ ให้เรานะครับกดตรงที่เมนูนะครับ ตรงมุมขวาด้านล่างนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงที่แก้ไขโปรไฟล์เลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ให้เรานะครับ มากดตรงคำว่าแก้ไขนะครับ ตรงรายละเอียดนี่ครับ แล้วให้เรากดคำว่าแก้ไขนะครับ ตัวสีฟ้ามุมขวานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับมากดตรงรูปดินสอนะครับ ตรงในหน้านี่นะครับ สถานะความสัมพันธ์นะครับ ตรงนี้ครับ รูปดินสอนี่ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราสังเกตตรงด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าลบออกนะครับ ให้เรากดลบเลยนะครับ ลบออกนี่นะครับ กดลบออกนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็กดบันทึกเลยนะครับ แค่นี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นการลบสถานะการคบหากับเขาด้วยนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ